สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนูเบงพาหา เป็นประธานกลุ่มทอผ้ากี่กระตุกบ้านวังล่อง จะมาขอ เล่าประสบการณ์เรื่องการย้อมสีด้วยเปลือกมะขามนิดนึง เพราะช่วงนี้เปลือกมะขามมันมีเยอะ แล้วบ้านเราก็มีพืชที่สำคัญสุดคือมะขาม คือเริ่มต้นการหนึ่ง เตรียมเส้นใยพวกไหมหรือฝ้ายก็ได้ เป็นวันนี้เราย้อมไหมค่ะ ไหมที่ฟอกมาแล้วสำเร็จแล้วเรียบร้อย เริ่มต้นคือหนึ่งเอาเปลือกมะขาม มาต้มประมาณ2 ชั่วโมง สกัดเอาน้ำ เอาเฉพาะน้ำ ที่เราต้มเสร็จแล้วมากรองให้สะอาด แล้วก็ตั้งหม้ออีกทีนึง ส่วนผสมก็มีสารส้ม มีเกลือใส่ลงไป สักพัก เราคนให้ละลายเสร็จปุ๊บ แล้วก็ต่อด้วยการเอาเส้นใยลงในหม้อย้อม ก็ขึ้นยกขึ้นยกลงตามกระบวนการที่เราเคยย้อมนะคะ ย้อมประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จ แล้วก็ยกขึ้นมาพักรอสักพัก แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เตรียมฟิกสีต่อ ขบวนการฟิกสีหนึ่ง ต้มน้ำอุ่นที่สะอาด ต้มขึ้นให้อุ่นให้ประมาณสัก เหมือนสักประมาณ 40-50 องศาประมาณนี้ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็ไลปอนเอฟนิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ถ้ากัน เส้นไหมมันพันกันก็ใส่น้ำมันพืชนิดนึง หรือน้ำมัน oil ก็ได้ตามความเหมาะสม ใส่นิดนึง แล้วก็ต่อด้วยการละลายให้เข้ากันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เตรียมเส้นใยที่เราล้างให้สะอาดเมื่อกี้ที่หลังจากการต้มหรือว่าย้อมเสร็จ แล้วก็มาฟิกสี อันนี้เราก็ยกขึ้นลงตามเหมือนที่เราเคยย้อมนะคะ กระบวนการคล้ายกัน แต่ใช้เวลาเพียงประมาณ 15 นาทีไม่เกิน 20 นาทีก็เสร็จ ตัวนี้คือขบวนการฟิกสี ก็จริงๆแถวบ้านเราอ่ะสีธรรมชาติมีเยอะแยะ พวกวัตถุดิบ อย่างเปลือกมะขาม เม็ดมะขาม ใบมะม่วง แล้วก็ แก่นขนุน มะเกลือ ลูกมะเกลือ แล้วก็ฝักคูณ เพราะส่วนมากที่นี่จะย้อมตามฤดูกาลหรือคลั่งประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้คือเปลือกมะขามเม็ดมะขามมีเยอะ แล้วก็เก็บส่วนนี้มาย้อม 2 ฝักคูณเริ่มมีแล้ว แล้วก็เก็บฝักคูณมาย้อม คือวัตถุดิบในท้องถิ่นบ้านเราอ่ะสามารถหาได้เยอะแยะมากที่เราจะมาสกัดแล้วก็มาย้อมที่จะสร้างมูลค่าให้เส้นใยหรือผืนผ้าของเราที่บ้านเราอ่ะนะคะ โคลนก็ได้พวกนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ใช้ตัวไหนผสมกับตัวอะไรฟิกสียังไงหรือว่า จะทำขบวนการ1 2 3ยังไงที่สีมันจะได้ออกมาสวยแต่เส้นไหมที่นี่ย้อมด้วยสีธรรมชาติทั้งหมด แม้กระทั่งเส้นฝ้ายเราก็ย้อมสีธรรมชาติค่ะตัวนี้
ราคาครับ
เรื่องของราคานี่ พูดจริงๆแล้วราคาของธรรมชาติมาแรงมาก หนึ่ง เราต้องเล่าตั้งแต่ขบวนการเริ่มแรกว่าความยากง่าย แล้วก็ ที่ปัจจัยหลักคือความปลอดภัยต่อผู้บริโภคอันนี้สำคัญหลัก อันนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมเส้นใยย้อมขบวนการเสร็จแล้วก็เอามาที่โรงทอ คือที่ตรงนี้คือบ้านเลขที่1175หมู่ที่8ตำบลสักหลงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นโรง เป็นสถานที่ทอผ้าพร้อมกับจำหน่ายผ้ายกดอกทุกชนิดที่อยู่ตรงนี้ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับในการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตามแนวทางพระดำริของพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับโดยท่านผู้ว่ากฤษคงเมืองนะครับท่าน ได้มอบหมาย ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในการที่จะส่งเสริมเชิญชวนพี่น้องประชาชน จังหวัดเพชรบูรณ์ในการสวมใส่ผ้าไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผ้าไทยที่เป็นลายพระราชทานของพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนะครับปัจจุบันนะครับเราได้ส่งเสริมนอกจากที่จะให้กลุ่มอาชีพในเรื่องของการทอผ้าหรือมัดย้อมนะครับที่ทำผ้าพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับเพื่อจะออกจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้สวมใส่ นะครับเรายังส่งเสริมในเรื่องของการที่จะหันกลับมานะครับในเรื่องของการใช้สีธรรมชาตินะครับเพื่อให้เกิด ความปลอดภัยกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเราก็ได้มีการ ประชุมนะครับโดยร่วมกับมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับในการที่จะนำเทคนิคและวิธีการในการย้อมผ้านะครับย้อมด้ายและเอามาทอนะครับเพื่อส่งให้เป็นผ้าที่เกิดจากสีธรรมชาติโดยแท้จริงนะครับวันนี้เรามีหลายกลุ่มนะครับที่เริ่มดำเนินการในเรื่องของการทอผ้าที่ใช้สีธรรมชาตินะครับอาจจะเป็นสีธรรมชาติจากต้นมะขามซึ่งเป็น ต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นอกจากต้นมะขามแล้วนะครับผลิตภัณฑ์จากมะขามแล้วเนี่ยเรายังมีคลั่งนะครับเรายังมีการหมักดินโคลน นะครับเราอาจจะมี ต้นตองกวาวนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งเป็น สีธรรมชาตินะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มมูลค่า ให้กับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตที่กลุ่มอาชีพ ได้ดำเนินการผลิตขึ้นนะครับ และขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้สวมใส่ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่น นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นการกระจายรายได้ แล้วก็ ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพ นะครับได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
สร้างสรรค์โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์